เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์ครัวกันที่ Hafele ใครที่กำลังออกแบบครัวหรือว่าสเปคของในครัวนี้แล้วก็อาจจะได้ไอเดียเพิ่มเติมมาดูที่โชว์รูม
คลิป นี้เรา
Hafele นะอย่างแรกเตา
อย่าง
induction กับเครื่องดูดควัน เครื่องดูดควันเขาเป็นแบบระบบ touch screen แล้วก็มี 2 ขนาด 60 เซนกับ 90 เซนถ้าจะไม่ผิดนะ รุ่นนี้เป็นระบบเซ็นเซอร์ แล้วก็สามารถปรับความแรงได้ 3 ระดับ มีไฟด้วย แล้วก็ตั้งเวลาได้ด้วย ตัวตะแกรงก็เปิดเข้าเปิดออกทำความสะอาดได้เตาอบกับไมโครเวฟแบบฝังนะ ก็จะมีให้เลือกหลายรุ่น แต่ว่าเราคิดว่าเราจะสเปคตัวนี้ไปให้ลูกค้าที่มันเป็นแบบ touch screen แล้วก็มีสกรีนโชว์ข้างบนนะ อันนี้เขาก็จะขายเป็นเซต มันก็จะหน้าตาคล้ายๆกัน ซื้อเป็นเซตก็ราคาจะถูกกว่า เตาอบตัวนี้ฟังก์ชัน 13 ฟังก์ชันอะอย่างเยอะ ตั้งเวลาได้ปรับอุณหภูมิ แล้วก็มีหลายโหมดของการทำงานให้เลือก แล้วก็เราสามารถควบคุมตัว temperature หรือว่าอุณหภูมิได้ผ่านจอ แล้วก็มีไฟระดับไฟได้นะ
ปรับ
รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ แล้วก็คนที่เข้าครัวเพราะว่าฟังก์ชันเขาเยอะมาก แล้วก็เยอะจริง Sink Workstation ของ Hafele ที่เราดู อันนี้จะมีที่เสียบมีด มีที่เอาไว้ล้างแก้ว แล้วก็ accessories ไว้ล้างผัก แล้วก็เขียงไม้เอาไว้หั่น แล้วก็มีที่วางสบู่ ยาวซิงค์ 1 เมตร แล้วก็ลึก 20 เซนนะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเข้าครัวแล้วก็ทำอาหาร preparation อะไรแบบนี้ ราคาถ้าจะไม่ผิดตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 11,000 12,000 บาทมั้ง ตัวก๊อกน้ำมันก็จะมีหลายแบบให้เลือกนะ ตัวที่เราดูอยู่ตอนนี้มันจะเป็นตัวแม่เหล็ก แล้วก็สามารถดึงออกมาได้สายยางเป็นสีดำข้างบน แล้วก็สามารถปรับระดับความแรงของน้ำได้ สามารถหมุนได้ 180 องศา แล้วก็ตัววาล์วนะ หมุนได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นสำหรับคนที่ต่อท่อแบบ 2 อุณหภูมิ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบที่หยิบออกจากด้านบน แล้วก็สามารถหมุนได้ 180 เหมือนกันนะ แล้วก็เอาใส่ไว้ แต่ตัวนี้ปรับระดับความแรงน้ำไม่ได้นะ ตัววาล์วก็ได้แค่น้ำอุณหภูมิ dishwasher หรือว่าเครื่องล้างจานนะ
เดียว
ตัวนี้เราสเปคเป็นตัวนี้ ตัวนี้คือสำหรับ 13 ถึง 14 ชุดอาหารมันก็บอกว่าตัวนี้ไม่เปลืองน้ำ
งั้น
แล้วก็มี